ครั้งที่ เก้าสิบเก้า วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเก้า วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้า ทีเชอร์ บิกกี้ สรวิสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระกวาติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรัตเตจัตตลิเควิมานีทิเประเทจคามีตารุวนคาเนเคหะวัตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลธารวิสเมยขกทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสัทธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหากุณิโกนาโถติเอทกาคาถามหากุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุริตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหากุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหากุณิโกนาโถสุขายะปานินังสัพพปานินังปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสักขจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายานังเทวนังเอตทังหุเสยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาภควโตสติกิปเจกคาถาปเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามาภลวาปุริโสสมจิตังวาปะหังปสาริยปสาริตังวาปะหังสมิเชยเอวะมีวะสุทาวาเสโสเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังจิตาโกเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวัตสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังกติ อัตโขวปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกัง สุสารทิวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลคติปฏิตาติ อัตโขวปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริขังอินทคีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขวปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคทังอภาสิเยเคจิพุทธังจันทังคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสนายภิกขุสกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุเสยตาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสติเสยตาปิไมหังเอตระหิเยอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสสุมภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริพลังปหิตตาสมัยตาปุตุสีหาวาสเลนาโลมหังสาภิสมุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัสสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะตปมะกลุงสุตวาพุทธะศาสนังสัมเตสัพพตุลุหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัตถคุงสหสังอสสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัตถสุงเอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุทธาอหุตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานาจักุมันตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาถภิกโวเตวุหังกิติกิสามิคิลาหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนัง จัสหัสสาหิมวตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังสาตากิลาติสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอิเจเตสุรสสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติมนัง กุมพิโรราชาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญญนังสัตตสหสังยคานังปยิรุปาสติกุพิโรราชาหิโกเว โสภคาสปิติวนังปุริมัญจติสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคัทปนังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอิทนามามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติอุปทานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอิทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนัง ปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุวิโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังตตระโททักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนานังสุวเนกปิลวัตเวเตสัมมายาวิโนทาสากุวัญญานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจักวิภูโตสหจนโนกมัสสโตจักิโนมันตุนมันตุจะปนาโตปัญโยจะเทวสุโตจะมันตลิจิตสนุจักันตโพนโนรชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจาราชโนคันตปาสหราชุพิโมธมนาภิกามุงภิกุนังสมิติมนัง อัตคูนัปสานาคาเวสลาสหตชกาคัมภลสัตราอาคูปายคาสายาติพิยามุนาทัตถะ ทัตตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโกโสปะคะสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุตจักขูเวหายสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตถานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมากสิพุทโธสันหิวาจาหิโปหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังจิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุติติจะปหนาโตนมุจีสะสตัญจะปริปุตตนังสัพเพเวโรจนามกาสนิตวาปริงสนังลาหุปทามุปะกมุงสมโยธานิปัตตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโช วายุตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยัสสิโนทัสเสติทัสทากายาสพเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสานิจะอสมาจตุเวยมาจันสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตานกตานิปุรกิตวาอาคูมันตวาลหกาวสุนังวสวุสิโตสโกปคาปุริตโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัตถาคูสหภูเทวาชลมกิสิกรวะอริตกาจโรจจะอุมาภุปนิพาสิโนวรุณาสาธรรมจะอจุตาจาเนจกาสุริยารุจิราอาคูอาคูวสวนิสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตถาคูหรโยเทวาเยจรินตวาสิโนปะละคามหาปะละคา อาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอนุนาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปมุขาอาคูเทวาวิจักขณาสตามตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังคิมิยาตุจิตายมากตกาจยสัสสิโนสปิตกาลมัสเสถาชุตินามาจาสวานิมานะรติโนอาคูวัตคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโน โมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังสเตเตเทวนิกายาสเพนะนัตตวนิโนนามันวายนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหพระพุทธชาติมัคคิลังโอคตินมนาสวังทักกิโมคตลังนาคังจันวะอจิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตไตทิมโตสหสันนังกุมารโร ติโสจะโสภคะสมิติวนังสหสพมโลกานังมหาพรหมปิติตติอุปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสถาอิสราคูปัจเจกวัสวัติโนเตชันตะมัจจโตอาคาหายโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสิเทเทเวสปามะเกมรสนาภิกามิปัสสะกันนัสสะ มันทิยังเอถะคณถะปันทถะราคินะปัตตมัตตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะโกจินังอิทิตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหาจะสลังกตวานพิระวังยถาพุสโกเมโคตนะยันโตสวิชโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญาวะวะกิตวานะจักกุมาตโตมตยิสถาสวเกสัสเนนเตมรเสนาภิกตาเตวิชนาถาภิกโว เตจะตัปปะมุกลุงสุตวาพุทธะศาสนังวิตรากิหิปกามุงเนสังลมปิอินชยุงสพเพวิชิตสังกมาปยติตายสเสโนโมทติสหพุเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาพุตุงคังคาจะสัพพมาชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยชยคโคลตรณีสายเนสายเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปิศาจปุตตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุตถานามุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยปาทินา จำปาทินาคคุลกันตกะชยชยกัจจโกนตุลงสุกลภุชงสีหปยคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุณ สุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีทะเลสทาสุชยชยชยธรณีสันติสถาชยชยมังคลารัญญาภวเคชยชยวรุณัญญเกชยชยรักเสสุรภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมหาเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรโค ชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันติมาลวิอินโทจเวนตโยจักเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาอิ สิทธิตาปัสสะอาตโยอิสิโนสวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธโมจะสังโฆจัทธสะปะโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสะสิริโตอายังมาลสะจะปยุโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปปุริตาชยตถาอิน ตถาปมคณามหิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปปุริตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปปุริตาชยตถาเทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา เดมเทโมทิตาชยตถาเทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปปุริตาชยตถาสุปนคณามหิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปปุริตาชยตถานาคคณามหิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริโตอายังมาลสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปปุริตาชยตถาสภามคณามหิสิโนชยันโตพุทธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปตวีโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปมุตติสุนักตังสุมังคลังสุปปตังสุนิตังสุโนสุมหโตจะสุจิทังพระมจาริสุปตะกินังกายกัมมัง วาจากัมมังปตะกินังปตะกินังมโนกัมมังปณิทิเตปตะกินาปตะกินานิกตวานรพันตเตปตะกิเนเตอัตถารถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวะสมิงทาเนอธิกตาทิกายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกะเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติจิตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตระโหภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุงภควาอิตตโวจะปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังอธิตาวสาธาตุตมะทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติวาอภิสเมตวาอภิสิกติเทเสติปัญญาเพติปัฏฐเพติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุตมะทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเพติปัฏฐเพติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุตมะทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติวาอภิสเมตวา อจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนานวคเมยะนปฏิกังเขนาคตังบุคคลไม่ตวนไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปหินันตังอปตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัถาตถาพิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี่ยนคลอนแคลนก็ควรพอกพูนการเช่นนั้นไว้อาเจวะกิจมาตัปปังโกชัญญาวรนังสุเปความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนามัจจุนะเพราะการผัดเพี้ยนมาต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมาตติตังตังเวพเทกระโตติสันโตจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณังปริโยสานังมีชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนครั้นปราศจากวิญญาณชุโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจำนวนทัพปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวาปดุดังวัท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจัง อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรณติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลิงสุจามนิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุภนโตเยเทวะสมิงธานีอธิกตาธิกายุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาภมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาภมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาภมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาภมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาภมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายสุขิตาหุนตุทุกขาภมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุทุกขาภมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุ ทุกขาภมุญจันตุสัพเพสมาธินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสติวิหารวาสนีทูเปคะเลพุทธิคะเลตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาสุติงกโรเตถาวิหารมันตะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกโวสลามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสราสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจัตตสัมภวาสังเสตชตาทโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปัจจเตสเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธัมโมธรรมตราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตตายะจหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัพพะปุญญมะธัมเมอริยปเวติเตปัสสนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจันตระจังนิจังรักันติพุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักันตุสัพพทา เทวตาอุโดชอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาหุตุสเปปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังปุญญาสัมปตังเทเปสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุตุคัจตุเทวตากตาสุมังคลคาถาหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตนันจเตเชนะคัมธามสัพพโส ด้วยอำนาจในบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าได้สวดยาพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมล้นด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ